คุณเป็นใครคะ เอางี้ดีกว่าค่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงละ อ๋อ7 โมง7 โมงผู้พันมาส่งผู้พันมาส่ง
เฮ้ย เฮ้ยยังไงมีผู้พันด้วย
ผู้พันมาส่ง อ้าวอิ๋วสวัสดี อาสูสวัสดีจ้า สู้เดี๋ยวเราคุยเรื่องแผนนิดนึงนะ โอเค
แผนจะหนีไปเที่ยวใช่ไหม
แผนที่ประเทศไทย
อ๋อ เขาเป็นใคร
เดี๋ยวพี่ขึ้นสอนก่อนนะแป้งพี่ขึ้นสอนก่อนนะ
จ้าจ้าพี่ขาจ้า
โอเค
พี่ไม่โฮมรูมเหรอคะ พี่ไม่โฮมรูมเหรอคะ
เด็กมีความรับผิดชอบเด็กมีความรับผิดชอบเด็กทำเอง
ใช่ไหมนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฉันด่ามันทุกวัน
เดี๋ยวสอนก่อนแป้งอย่างอ้วนพี่
จ้า
ศิริรัตน์ไหน ใส่เสื้อน่ะใส่เสื้อน่ะ เสื้อซับทำไมไม่ใส่
อ่า
ฮะ พ่อแม่เธอไม่บอกหรือไง
อ่า
เสื้อซับน่ะต้องใส่เข้าใจไหมมันบาง มันบางมันบาง ตั้งใจเรียนด้วยตั้งใจเรียนด้วย พรพิมล แต่งตัวอะไรให้กันน่ะฮะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน เข้าใจไหมนี่เข้าใจไหม อ๋อ
มาโรงเรียนทาแต่ปาก
เออ ทาแต่ปากทาแต่หน้างามกว่าครูแท้ๆ อ่ะ นักเรียนดูแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะเห็นว่าโรงเรียนบุญวัฒนา2ใหญ่ที่สุดนะคะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
คุณครูคะบุญวัฒนาสองนี่เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้เป็นโรงเรียนไฮโซค่ะ
โรงเรียนเราจะชื่อว่าบดินทร์เดชา
โรงเรียนไฮโซติดทะเลสาบด้วยนะคะมีทะเลสาบ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอก อันนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะนักเรียนโอเคครูสอนแค่นี้ค่ะวันนี้ค่ะ
1 ชั่วโมงค่ะคุณครูขา
ฮะ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ1 ชั่วโมง
คุณครูรับประทานเวลาของพวกหนูเยอะนะคะ
เดี๋ยวแป้งญาติพี่มารอรับละ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
มา3:30ไม่ใช่แล้วนะคะ
ฮะ
ญาติพี่มารอเร็วไป3:30แล้วนะ
อ๋อต้องมา4 โมง
ใช่
โอเคโอเคค่ะฝน จัดโต๊ะให้เรียบร้อยพี่ว่าจัดโต๊ะให้เรียบร้อยนะฝนนะจัดโต๊ะให้เรียบร้อยอย่าให้มันรกอย่าให้มันรกป๋องอย่าให้มันรกป๋องเนี่ยเลอะเทอะเลยเลอะเทอะเลย กินข้าวเนี่ยป๋องกินข้าวเนี่ยเช็ดโต๊ะด้วยเช็ดโต๊ะด้วย นะ
เออยังสะอาด
แต่ยังไงพี่ก็รักทุกคนนะคะรักทุกคนมากค่ะรักทุกคนเดี๋ยว
ทำไมพี่กล่อมเก่งจัง
ญาติพี่มารับละเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะคะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนอ้าว
อาจ้าจ้า
เอาเพื่อน มาเพื่อนมาสอนต่อมา
อะไรอีกแล้วน่ะ คืออะไรล่ะถือกระติบข้าวเหนียวมาเลยเนี่ย
กระเป๋ากระเป๋าค่ะกระเป๋า
ตายแล้วเขาเป็นใคร กระเป๋าใช่ไหมจ๊ะ
สอนค่ะ จ้าจ้าจ้า train ใหม่ค่ะคุณครูจ๋า train ใหม่ค่ะ
แล้วยังไงล่ะคะเนี่ย
อย่าพูดเยอะผมจะลืมบท ตอนเรียนมัธยม มีเพื่อนชมว่าร้องเพลงเก่ง
นั่นแหละ
เพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำร้องไม่เป็น ที่ร้องเก่งคือเพลงฝรั่ง ชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กเลยครับผมลองสักหน่อยไหมจ๊ะ
ว้า ว เอาสักนิดจ้ะ
เดียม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 เทียบเสียงค่ะหาโน้ตหาโน้ตหาโน้ตไม่เจอริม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 
ได้
ริมริมริม ริมริมริม ริม ริมริม ริมริมริม
หาอะไรคะ
ครับก็หาเสียงต่ำหาเสียงสูงไม่เจอครับผม
คุณครูหาคีย์อยู่เหรอคะ โอ้โห
เข้ามหาลัยก็ยังชอบภาษาอังกฤษอยู่ครับ
เหรอคะ
ตอนเรียนวิทยาลัยครูเพื่อนรู้ว่าร้องเพลงเก่ง เพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำร้องไม่ค่อยเป็นที่ร้องเก่งคือเพลง
ลัง
มีลูกคู่แล้วครับผม ก็เพลงเก่าแล้วแหละ โอ้มาอยู่เวียนได้วันเนี่ยมาอยู่เวียนกลางวันเวียนวันเสาร์ดิ
ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า นบูนก็มาอยู่เวียนนบูนแกขยันนะเป็นนักการยังไม่พอขับรถตู้ให้ผอ.อีก
อันแน่
ผอ.ว่าโอ้ นั่งกับใครก็ไม่เหมือนนบูนนั่งทีไรก็จะอ้วกแตกทุกทีไม่รู้จะเกี่ยวอะไรกันไม่รู้
คุณครูคะคุณครูอ่านทั้งสคริปต์คุณครูไม่คิดจะจำเองเลยเหรอคะขอเพลง
ก็บอกไม่ใช่เพล งผมเพลงผม
เห็นอ่านทุกตัวคุณครูไม่คิดจะจำเองสักคำเหรอคะ
แต่อยากถามนบูนอยู่เนี่ย
ว่า
ว่าโอ้หลายครั้งแกมาเวียนทีไรแกก็มีงานตลอดเลยหนูไปนั่งอยู่ริมคลองเลย
งานอะไรคะ
เคยถามแกอยู่นะนบูน
ครับ
อยู่ไหนเราโอ้อยู่ยกมืออยู่ ตกเบ็ดบ่วะนบูนว่าผมไม่ใช่ผู้หญิงทำไมผมต้องตกเบ็ดอีกแหละโอ้ยอะไรของแก มีตกเบ็ดตกปลา ทีนี้ อยากจะบอกว่าโอ้มันจะเที่ยงอะไรเนี่ยจะกลับบ้านไปดูไอ้น้ำกลัวน้ำท่วมค่ะ
นะคะ
บันทึกเวียนก่อนค่ะบันทึกเวียนบันทึกเวียนบันทึกเวียนสักหน่อย ขอบันทึกเหตุการณ์อยู่เวียนตอนสายๆมียามนายและประเทืองเข้ามาหา บอกว่ามีสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งต้องจำลาคือน้องหมาครูสมพรไม่หายใจ อีกไม่นานครูสมพรก็มาถึงเศร้าสุดซึ้งเห็นแล้วก็ใจหาย สภาพน้องๆนอนท่าเล็กชี้สกาย ต้องบันทึกหน่อยบันทึกหน่อยจะมาทำไมครูสมพรผมจะพูดไม่จบเลย
อะไร
แล้วก็ กิดน้องเขาสักไทยเลยเนี่ย เดี๋ยว เล็กชี้สกายต้องบันทึกไว้เพื่อให้รู้ว่าเราเป็นครูภาษาอังกฤษมาอยู่เวรเล็กแปลว่าขาชี้ก็คือชี้สกายไปท้องฟ้าแปลว่าขาชี้ท้องฟ้า
เกเดด้วยไหมคะ
สับปะเลอ สับปะเลอรีบมาช้าอยู่ใหญ่จงพาน้องไปฝังเอ้ย ไปเยี่ยมบ้านก่อนกูกลัวน้ำท่วมบ้านกาครูขา
เงินกันละเนี่ย
อ่ะไปแล้วก็เอาเสร็จเวร10 โมงสุวาสกลับบ้านไปดูน้ำท่วม โอ้เสร็จแล้วไป โอ้ยหลัง โอ้ยแนนซี่เบียร์อย่ากัดการ
ไหนไอเบียร์ไอเบียร์ตัวไหนไหน
เบียร์ ไอเบียร์เฮ้ยหมาไม่ใช่ครูออกไป
ไหนไอเบียร์ตัวไหน
ไอหมามันต้องดำๆเนี่ย
ไหนไอเบียร์ตัวไหนชี้ชี้
เฮ้ยเบียร์คือหมาไม่ใช่ครู
เอาเบียร์คือครูไม่ใช่หมา
เอาไม่ใช่
เบียร์คือครูไม่ใช่หมา
มันคือหมาไม่ใช่ครู
มันคือครูไม่ใช่หมา
มันคือหมาไม่ใช่ครูใช่ไหมเนี่ย
มันคือ มันจะอีกนานค่ะ
โอ้ยย้ายไปเวลาสอนดีกว่า โอเควันนี้นักเรียนเราจะมาเรียนพยัญชนะไทยกัน กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเรา ขอขวดอะไร ขอขวดของเราไม่ใช่ขอขวดของฉัน ขอบคุณครับ
เบียร์ดูหน้าพี่เขาหรือยัง เบีย
มันไม่ดีเท่าไหร่
ร์มันหมาไม่ใช่คน
มันคือคนไม่ใช่หมา
มันคือหมาไม่ใช่คน
มันต้องเป็นคนสิ
โอเค
ก็อยู่ตรงนี้อันหลังไม่ใช่อันนั้นเบียร์
เบียร์อันนี้ไอเบียร์อันนู้นไอ้
อันนั้นก็เป็นแนนนี่
น้อง อันนู้น
หลังเถอะ
ไอหลัง
หลังแล้วกัน
โอ้จำได้หมดเลยเก่งมากเลยแน่นอนแน่นอน
โอ้ย
คุณครูสมพรนี่ชุดก็ใช่นะคะเป๊ะเลยแล้วใครเอาอะไรมาวุ่นวายมันไม่เก็บล่ะคะเก็บไปด้วยสิคะ
อ้าว
พาน้องหมากลับไปด้วย
กลับเข้าตะกร้าแล้วกัน
ตะกร้าแล้วกันค่ะ แล้วยังไงล่ะทีนี้
อีกคนครูแหวว
ครูแหว
มาทัว
ว ครูแหวว
อ้าวเข้าหลังประตูไปแล้ว
ครูแหววเป็นคน
เป็นคนครับเป็นคน
เป็นคนครูแหววเป็นคนค่ะครูแหววอยู่ไหนล่ะ
ใช่ครับ เป็นคนไม่ใช่ไอเดีย
ไม่ใช่ไอเบียมันเป็นหมา ใช่ไหม
ใช่
เรียกผิดเรียกถูกประจำเลยหมานะ
มันมาก่อนมันมาก่อนใช่
มันมาก่อน ใช่ไหมฉะนั้นไอเบียร์ที่มาทีหลังนี่เป็นหมา
ถูกต้อง
ไอเบียร์ที่มาก่อนก็เป็นหมาโอเค
หมา ทั้งคู่เลย
สรุปหมาทั้งคู่เลย
โอ้
ทำอะไรอยู่คะ
ใครเรียกเบียร์นี่หันทั้งคนทั้งหมาครับ
ใช่ไหมคะ
เอา
เบียร์เอ้ยหมาก็เห่าคนกับขาน
คนก็หัน
กระเป๋าหาย กระเป๋าหายอ่ะ
อ๋อกระเป๋า
อะไรล่ะนั่นน่ะโอ้
โอ้ครบเครื่องที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย
รู้สึกพ่ายแพ้
ตัวอะไรเนี่ย
กระเป๋ามาครบเลยอ่ะ
โอ้ชุดไทยด้วยไทยจีบหน้านางอีกต่างหาก
สองใบแล้ว
สองใบแล้วจีบหน้านาง อะไรของเขาเนี่ย นั่น
วันนี้วันจันทร์
มีกระแอมด้วยมีกระแอมด้วย
เก้าอี้
เอาเก้าอี้ทำอะไร
อย่ารอกดดันสิครับอย่ารอกดดัน
ทุกสายตาจับจ้องที่คุณครูแหวว ครูแหววเขาจะมีอะไร
ไปท่องมาตั้งนานข้างหน้าช้าๆเลยท่องแล้ว
เดี๋ ยว มันปีกหรือมันอะไรเนี่ย โอ้
เชิญนั่งเชิญนั่ง
ลูกชิ้นให้หมา
ลางลาง ลางอยู่ไหนลางอันนี้นั่งดีๆนั่งดีๆลาง <coughs> แนน แนนลูกแนนมานั่งเนี่ย ซูซี่มินนี่ เบียร์โอ้โหเบียร์นี่อยู่กับเขาเลยเนี่ยเบียร์ชอบเลยมานี่มานี่มานะเอาไก่เมื่อกี้นี่สุดท้ายฟอเต้เลยเนี่ยฟอเต้ฟอเต้มานี่ ฟอเต้เบบี้กับเขาเลยเนี่ย
ฟอเต้นี่เป็นหมา
นะคะ หมาน้อย
หมาน้อยโอเคหมาลูกพ่อ
ลูกพ่อนะครับลูกพ่อครับ
พ่อมันไม่เป็นคนหรือเป็นหมา
เป็นหมา <laughs> เนี่ยเตรียมมาเท่านี้ครับจริงๆครับจบเลยครับขอบคุณมากครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
เหลืออะไรอีกอะ
ยังไม่ให้อาหารหมาเลย
เออ หมูปิ้งอะที่เตรียมมาน่ะหมูปิ้งอะหมูปิ้ง หมูปิ้งอะหมูปิ้ง
มันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ในกระเป๋าอะหมูปิ้งอะหมูปิ้ง
อาจารย์นี่บอกตามตรงนะ
ว่า
เลือดหูไม่เดินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ทั้งตัวเนี่ยไม่เดินอะไรทั้งอย่างเลยตอนเนี้ยครับ พี่ป๋องเตรียมอะไรมาให้เนี่ยครับดีมากเลยครับ รู้สึกสลิมมากเลยอะ
รู้สึกคนปกติอะเขา
สลิมสุดๆเลยครับ
คนปกติเขาไม่ทำกันหรอกมีแต่คนไม่ปกติที่เขาทำแบบนี้ สรุปได้ยังไงเนี่ย
สรุปว่า
เดี๋ยวต่างหูก็ใส่อย่างนี้นะคะขออนุญาตนะคะ
สิครับ
ดูนะคะมีทั้งยงทั้งยางมัดหูมันติดกันนี่เอายางมามัดแกก็ยังพยายามเนี่ยคือสรุปว่าคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกเนี่ย
ก็ถึงว่า มัน ตอนแรกหูแข็งนะตอนนี้หูเริ่มไหวแล้วเริ่มคนบอกง่ายแล้วครับ
ตอนนี้หูนิ่มแล้วนะ ตกลงพ่อฟอเต้เป็นคนหรือเป็นหมา
เป็น ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ โอ้โหเชิญเชิญเชิญทีมย้อนรอยครูไทยทั้ง 4 คนค่ะ
ทีมงานครับทีมงาน ครับผมขอบคุณครับ
มาเชิญรับ แล้วก็ยืนเคียงข้างถ่ายรูป ร่วมกันค่ะ ยืนเคียงข้างเรียงเลยนะคะ
หันหน้าครับพี่ท่านพี่ครับ
กระโปรงพีชไปเอามาจากไหนเนาะคุณครูแปวเนี่ย
เมีย
น้องเบียร์ไปยืมผ้าถุงใครมา เอาของพี่ตู่มาเหรอ นี่คือชุดย้อนรอยครูไทยก่อนวัยเกษียณนะคะหยอกล้อพี่ๆ